รอบนี้เราจะให้ Double K นะครับในการยืนยันตัวตนของเราละกันนะครับทุกคนเคมั่นใจพี่อังขนาดไหน
ตอนนี้สงสัยแค่หมวยกับพี่อังไว้สองคนเลยบวกกับข้อมูลของเว็บที่แล้วผมมั่นใจว่าลุงเต่าเป็นคนฆ่าอย่างแน่นอนลุงเต่ากับน้องหมวยเป็นผมบอกแค่นี้แหละพี่อัง
มึงโหวตใครก่อนเคโหวตใครก่อน
ผมโหวตลุงเต่าก่อน
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวโดน double kill นะเมื่อกี้ ไอ้ Double K โคตรมั่ว อุ้ยเหี้ยเอ้ยอยู่กันซะเยอะเชียว อยู่กันซะเยอะเชียว อยู่กันเยอะซะเยอะ
เฮ้ยเอา ลุงเต่าเจอศพอยู่หน้าห้องสองกล้องอ่ะ
เจอศพจากหน้าห้อง security อาตมาวิ่งออกมาปุ๊บเจอศพโยมริวเลยตายหน้าห้อง security เลย
ขอเชิญคุณริวจิตสัมผัสครับ
ตอนนี้ใครอยู่ตรงไหนบ้างครับ
อยู่ห้อง navigator
ผมกำลังจูงมือใจร้าวเข้าห้องแอดมินครับ
แล้วมึงก็กำลังกระซวกเขาหรือเปล่าครับ
ใช่เหรอเจเคใช่เหรอวะ
อยู่ห้องไฟตอนใครแก้ไฟ
ผมแก้คนแรกเลย
ใครอยู่หน้าห้องกล้องนะ
คือห้องกล้องมันมี
ตอนแรกอ่ะแล้วก็เดินออกมาแล้วก็เจอศพเลย
ฆ่าเองโหวตเองหรือเปล่าไม่คือปกติสมมติว่าถ้าปาล์มไม่ได้เป็นอ่ะ ปาล์มจะพูดด้วยคำพูดที่มันแบบท้าทายกว่านี้อันนี้ปาล์มตั้งแต่ปาล์มกด report มาปาล์มยังแค่ไม่พูดเลยให้คนอื่นพูดหมดเลยนะ
เอ้า ผมก็เจอกับลุงเต่าเนี่ย
ไม่ผมว่าปาล์มผมว่าคอนเทนต์ไม่ได้เป็นครับแน่นอน
ไม่ใช่เพราะว่า
คอนเทนต์ไม่ได้เป็น
เขาเนี่ย
ใช่
ผมว่าคอนเทนต์ไม่ได้เป็นไม่เอาเป็นว่าไม่ได้ฆ่าเว็บนี้ดีกว่า
ใส่ท่อแถวๆนั้นนะ
ใครนะ
อาตมาฆาตกรต้องหมดท่อจ้ะ
เพราะมันมีใกล้ท่อ ไปหัวยานดีกว่า ค่ายใจร้าวแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว ปล่อยให้ดับเบิลเคมันลอยลวนได้ไหม เฮ้ยเกือบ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  เกือบ เฮ้ยเกือบโหย เดี๋ยวมันเบรกมา ใครวะ อะไรดีวะ ไว้ ไว้ ทิ้งขยะทิ้งขยะ
น่า เจอศพตรงไหนปาล์ม
ไอ้ปาล์มมึงก่อนอีกแล้ว
ปาล์มอีกแล้วนะปาล์มอีกแล้วนะ
ปาล์มสองแล้วมึงนะ
ไม่ใช่ผมฆ่าแน่นอน
คาดว่า คาดน่าจะตายนานยัง
เดี๋ยวอาตมามีอะไรจะบอกนะ
โอเคโอเค
คืออาตมา คิดเห็นแบบมีคนเข้าห้องกล้องไปประมาณ2 คน แต่ว่าอาตมาจำไม่ได้คืนนี้อาตมาคิดว่ามีการแทงกันอาตมาเลยมาดักในห้อง พยาบาลว่าจะมุดมาหรือเปล่าแต่ไม่เจอ แล้วก็ตรงที่อาตมาอยู่มีน้องไม้จากสแกนตัวอยู่
น้อง
แต่อาตมาเห็นคนที่เดินมาจาก ทางซ้ายอ่ะมีเป็นโยมเคจ้ะแล้วก็เป็นฮอตโยมมาเทส2 คนวิ่งด้วยกัน
ใช่เพราะว่าผมดูแอดมินอยู่ก็เหมือนมีคน มุดท่ออยู่เหมือนกัน
มันกับ
ไม่มีนะอาตมาพ่อไม่เจอ
พ่อบ้านปะเนี่ยพ่อบ้านไม่สื่อเลยพ่อบ้านเปล่า
กูจะพูด4 รอบแล้วกูโดนขัดตลอด ผมว่า ผมแว่กูไม่ได้พูดชิบหาย ผมคนมันเนียนไงคนมันเนียนนะครับผม ไอ้ใจร้าวมึงสงสัยกูใช่ไหม ไอ้ใจร้าวมึงสงสัยกูใช่ไหมไอ้ใจร้าวมึงสงสัยกูใช่ไหม ใจร้าวสงสัยฉันเหรอ พอเทสไม่ได้ฆ่าเลยนะทุกคนกูฆ่า2แล้วนะ หาใจร้าวก่อนทุกคนผมจะหาใจร้าว ไม่ได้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 
เดี๋ยวนะ
น้องไม้
น้องไม้แตกแล้ว
อาตมาข้อมูลจะแน่นด้วย
โอเคว่ามาผมก็มี
อาตมาเดินมากับโยมพอเทสแล้วก็โยมน้องไม้อาตมาคิดว่าโยมน้องไม้ต้องแตกแน่เพราะโยมพอเทสฆ่าอะไรนี้เราเดินด้วยกันจ้ะสี่คน เดินมาอยู่ที่ห้องทิ้งขยะเห็นโยมน้องมายังก็ได้สักพักไฟดับ
สี่คนนี่ใครบ้าง
สี่คนใครบ้าง
มีโยมไมโยมดับเบิลเคโยมฮอตเทสแล้วก็อาตมาจ้ะ
ทีนี้รู้แล้ว
อาตมาวิ่งขึ้นไปอาตมาคิดว่าไฟดับพอไฟจะดับปุ๊บอาตมาวิ่งไปที่กล้องจ้ะหน้าห้องแอดมินแล้วก็อาตมาคิดว่าน้องไม้น่าจะตายแล้วก็ลงมาก็เจอศพจริงๆแต่ว่าอาตมาเห็นโยมดับเบิลเคกับฮอตเทสเลยซึ่งอาตมาคิดว่า
ตายที่ไหนอาตมา
ที่ไหนนะ
ตายตรงที่มีขยะด้านตรงห้อง store ด้านล่างสุดจ้ะ
โอ
เพราะว่าน้องไม้เป็นคนที่แยกตัวไปแล้วทำ quest ตรงนั้น
ผมมีข้อมูลที่สำคัญอย่างหนึ่ง
ขอฟังเคหน่อยขอฟังเคหน่อย
ผมจะบอกว่าในตอนแรกอะผมสงสัยน้องไม้อยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าน้องไม้วิ่งคู่กับลุงเต่ามาในเว็บก่อนหน้านี้ก่อนไม่ใช่เว็บนี้นะเว็บก่อนหน้านี้แล้วซึ่งในช่วงที่
ผมจะ
เฟียสตายเนี่ยเฟียสอยู่ห้อง CCTV
ผมจะฆ่าใจ
นะฮะตรงนั้นอ่ะมีสองคนที่วนเวียนอยู่แถวห้องกล้องก็จะมีลุงเต่ากับ MR Cat พี่อังแล้วตอนนั้นอ่ะผมก็เดินลงไปข้างล่างแล้ววนรอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เจอศพเฟียสแต่ตรงนั้นอ่ะลุงเต่ากับ MR Cat หายไปแล้ว และผมเดินมาคู่กับฮอตเทสซึ่งฮอตเทสไม่ได้เป็นคนฆ่าแน่นอน 1,000,000% เพราะผมเดินมาคู่กันและเว็บนี้ลุงเต่าโบยฮอตเทสหนักมากบวกกับข้อมูลของเว็บที่แล้วผมมั่นใจว่าลุงเต่าเป็นคนฆ่าอย่างแน่นอน
ของผมมีข้อมูลอีก ให้ฮอตเทสพูดก่อนให้ฮอตเทสพูดก่อนมันโดนกล่าวก่อน
ผมเดินปุ๊บอยู่สี่คนเนี่ยกำลังเมื่อกี้ไฟดับใช่ไหมกำลังยืนไปแก้ไฟแล้วก็นี่แหละมีคนโหวตขึ้นมาเนี่ยครับ
ดับเบิลเคแน่นอนค่ะถ้าไม่เชื่ออาตมาก็ไม่รู้จะยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปโหวตฮอตเทสทำไมอ่ะพี่อังกับลุง
ใครกับใครนะใครเมื่อกี้ใครโหวตบ้างนะ
โบยกูอีกแล้ว
ถามเบสิตจบ
โอ้โหฮอตเทสแม่งฆ่าทีก็โดนปึ๊กเลยเว้ยทุกคนเฮียเฮียเฮียโอ้ย
แพ้พี่อัง
กูจะ ฆ่า
แล้วต้องกดแล้วครับไม่งั้นเราโดน double kill แพ้แล้ว
ใช่
ฟังก่อนในเว็บอันเนี้ย
อุ้ยมีคนตายปะเนี่ยที่ชิคาปูเหรอ
ไม่ใช่
ชิคาปูตายเฮ้ยไม่ใช่
โคลาว
เอ้ยโคลาวตาย
ใช่โคลาวมันตายเมื่อกี้มัน double kill ไม่ทันนะดิถ้างั้นอ่ะ
ใช่เพราะว่าผมตั้งอันนี้ไว้พอดีเป๊ะกันเลยแต่ฮอตเทสผมว่าไม่ใช่ผมกำลังจะบอกข้อมูลแต่ว่าพวกคุณรีบโหวตก่อนน่ะมันไม่มีข้อมูลที่ผมพูดอ่ะ
คืออันเนี้ยผมโหวต
เรียบร้อยเรียบร้อย
ผมก็ไม่ใช่ผมเลยโหวตปาล์มแล้วพอ double K ใส่ผมคือผมก็เลยจะบอกว่า
ผมฆ่าปาล์มแล้วพ่อบ้านก็มาฆ่าผมนี่เขาเรียกว่ากรรมตามสนองตามสนองใช่ปะ
ปาล์มก่อนเพราะว่าลุงเต่าเขาบอกข้อมูลมาเลย
เฮียแม่งมีบุญโชว์
ผมไม่เจอ double K ตรงนี้อยู่เลยแก้ไฟอ่ะไม่งั้นผมปาด double K ไปแล้วตรงนั้นนะผม
โหวตฮอตเทสอะถูกแล้วเพราะว่าหมวยโหวตกับฮอตเทส
ไม่ถูกไม่ถูก
ลุงเต่ากับน้องหมวยเป็นผมบอกแค่นี้แหละถ้าพี่อัง
มึงโหวตใครก่อนเคโหวตใครก่อน
ผมโหวตลุงเต่าก่อน
เพราะเขาจะปาดคอหมวยหลายรอบแล้ว
ลุงเต่า
หลายรอบแล้ว
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวโดน double kill นะเมื่อกี้
ชัดเลย
แล้วแต่
นะ
เหลืองนะเหลืองโอเค
เลยแล้วแต่
ชัดเลย
ไอ้ดับเบิลเคโคตรมั่ว ไอ้ดับเบิลเคมันโคตรมั่วเลย รอบนี้เราจะให้ดับเบิลเคนะครับในการยืนยันตัวตนของเราละกันนะครับทุกคน ให้กดเหรอโอเคให้กดให้กดให้กดโอเค ฮะกูรู้มึงส่งสัญญาณให้กูโอเค
น่ารักมากเลยอยากจะกอดแน่นๆสักที
พี่ใช่ผมขอสืบนิดนึงขอนิดเดียวกูไม่ได้พูดเลยเกมนี้ชิบหายเคมั่นใจพี่อังขนาดไหน
ตอนเนี้ยสงสัยแค่หมวยกับพี่อังไว้สองคนเลย
อ่ะพี่อังขอพูฟตัวเองหน่อย
เอางี้นะไอตอนที่เฟียแตกจำได้ใช่ไหมว่าลุงเต่ากับพี่ยืนอยู่หน้าห้องดับเบิลเคเห็นถูกป่ะ
ใช่ใช่เห็น
อ่ะแล้วพี่เดินลงไปจากหน้าห้องกล้องลงไปห้องไฟสุดปาล์มกับดับเบิลเค
งั้นก็จบแล้ว
ใช่พี่อังเว็บมันไม่ได้
เฟียยังอยู่ป่ะ
งั้นก็จบแล้วโอเค
เดี๋ยวฟังหมวยนะตอนที่พี่เฟียสแตกหมวยยืนรูดบัตรอยู่ใน ห้องแอดมินพี่ดับเบิลเคกับใครอยู่ในห้องแอดมินอยู่ แล้วหมวยรูดบัตรเสร็จ หมวยรูดบัตรเสร็จ
อันนั้นไม่ได้ฆ่าอันนั้นหมวยไม่ได้ฆ่าใช่
อันนั้นลุงเต่าเป็นคนฆ่า
โอเค
แล้วหมวยแล้วศพทั้งหมดอ่ะศพทั้งหมดอยู่ฝั่งซ้ายของยานหมดเลยซึ่ง
ขอบคุณ200ท่านเกมประทับใจช็อตฆ่าใจเรามาก โอเคงั้น
หมวยสงสัย
ใครพูบในเนี้ยมีใครพูบ
สงสัยพี่เคเพราะว่าพี่เคพยายามโป้ยหลายคนมากเดี๋ยวโป้ยลุงเต่าเดี๋ยวโป้ย
ไม่ไอผมว่าไอฮอตเฮดอะ
พี่เคอ่ะแบบพูบพี่ฮอตเฮดหนักมากแต่หมวยสงสัยพี่ฮอตเฮดเพราะว่าหมวยเจอพี่ฮอตเฮดทางขวาของยานเขาวิ่งตามหมวยหลายรอบ
ผมก็ดูอยู่กับฮอตเฮดหลายรอบฮอตเฮดไม่ตายจริงๆไอฮอตเฮดไม่ฆ่าผมจริงๆอ่ะ
ไม่ได้เป็นแน่นอนฮอตเฮดไม่ได้เป็น
ใช่แล้วยิ่งมีไอเคมันพูบอะผมว่าน่าจะเจน
เราเล่น play safe เรา skip ได้นะ
ได้อยู่นะ
ดูว่าใครเป็นคนฆ่าถ้าไม่ชัวร์เพราะว่าพี่ยังผมก็ไม่ชัวร์1,000,000%
ไม่แต่ตรงที่บอกว่าถ้าเคอ่ะที่คนอื่นจะรอนานใครตายคนแรกเนี่ยชิบหายเฟียสโอ้โหชิคกาปู
อย่าเพิ่งเลย skip ดีกว่า
ได้ เดี๋ยวขอข้อมูลไหนๆจะเหลือ18วิเคมพูฟให้มิเตอร์แคทได้ขนาดไหน
ไม่นั่นพอ skip ดีกว่า
อยากพูดหมวยป่ะล่ะตามหมวยไปทำ quest ได้
skip ทุกคน skip ทุกคน skip ใครไม่ skip คนนั้นน่าสงสัย
เอ้ยแม่งมีขู่ขนาดนี้เลยวะ
ลอยไปลินส่งดาว25ดวงให้ป๋าแวะมาส่งดาวครับ
ตานี้ถ้าจับไม่ได้ไม่ต้องจบนะรอได้ไม่เป็นไร
เย็ดเค ใจร้าว หมวยฆ่า จะฆ่ายังไงดีวะทุกคนขอคิดก่อนนะ ผมขอคิดก่อน
2,000 years later.
ให้เคมันสำนึกผิดแล้วกันนะทุกคนเนาะ
โอ้เค มึงตกไป บ้านไม่ได้
ไหนอ่ะ
บ้านโนหนึ่งวะ
แล้วมันเก็บเอง
ไม่ได้
หมวย
เลย
และ
ผมรู้
และยาลำนี้ก็ปลอดภัยขึ้นอีกครั้ง มึงไม่ฆ่าเลยไอ้ปาล์มโอ้ชิบหาย
โคตรเทพเลยพี่โจของจริง พ่อบ้านโนหนึ่ง
ดีมากครับดับเบิลเคผมคิดถูกจริงๆได้เลี้ยงขุนไว้
พี่โจเนียนจัดเลยเมื่อกี้
เชื่อป่าว่า
เคพูดหนักมากอย่างชอบอ่ะจริง
รอบนี้จะไปแบบพยางค์เดียวพอพยางค์เดียวพอ
ไอ้จิ๊บเลยยอมไม่สืบแล้วผมไม่สืบแล้ว
ขอบคุณ100 ดาวด้วยนะครับจากคุณอิฟซี่นะครับไอ้สืบได้อย่าไปซีเรียส ขอบคุณ200 ดาวจากคุณลินแล้วก็30 ดาวจากคุณบันช็อปนะครับ
เอเวซี่นาเฟซอนส่งดาว100ดวงให้ป๋าฆาตกรอย่างเนียนค่าล่า
โอ้ย
ล่า
โอ้ยโอ้ย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย